ใครๆ ก็อยากเก็บเรื่องดีๆ ไว้กับตัว เก็บความรัก เก็บเพื่อน เก็บรอยยิ้ม AIS Cloud Plus ให้คุณเก็บได้มากกว่าถึง ยี่สิบ กิก แชร์สะดวก ข้อมูลปลอดภัยขึ้น สำรองเบอร์โทรตลอดชีพ ใช้ฟรีถึง สามสิบ มิถุนายนนี้จาก AIS